เป็นจังได๋นักๆบ่นักเติมเลยว่นักๆบ่คืออยากสัอย่งนี่เอ้ยจะฮู้จังได๋จ้ะอ่าเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องรุ h นเนาะอ่าเอ้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ตอนแรงเนาะหรือว่าเมื่อฮอดบ้านเดี๋ยวเฮาเฮาสิแกะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสิแม่นอีหยังเนาะแต่ว่าเป็นจังได๋อันนี้ดีจเนาะเอ่อดีจพี่น้องเอ้ยเออตอ่มาพี่ก่อนเนาะพ่อพี่น้อง ว่าแล้วก็คือทางกนาแม่แก้วดีกุลพี่เพชรเนาะเพิ่นก็ตั้งจิตตั้งใจดีได้พี่รองเว้ก็ดีใจที่แบบว่าเพิ่นแบบว่าจังใดก็ได้รับของได้เด้อแม่เด้อได้รับของแล้วจังใดก็ขอบุญขอบุณแม่ื่อไรคุณแะไมือเล้งเนาะเดี๋ยวทั้งลูกกับทั้งกนาน้องมีนาเดี๋ยวสิพากันไปแก้เบิ่งให้ทั้งพ่อแม่พี่น้องรุ่นเบิ่งว่าสิแม่นอีหยังเนาะเอาแก้ลูกงน้องมีนารับตามใช่ไหมรับตามใช่กระของไปคนแก้เนาะ ปแก่เดนี <c oughs> uh ่นี่แก่นี่แล้วจะบาดนั่นเลยนี่สบาดนนี้แบบบางเธอที่มีประโยชน์ด้มีประโยชน์เหรอ้าเนาะผมมันไปถุงดักเลยจะายังจิบจบแล้วโอ้บะจิบหูอยู่แล้วเราจับท่านนมีนานี่มย์กับยมงพู่เลยนูแล้ปาสีแดงเลยบะจิบปาสีชมพู่เอองู่ง่ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเย็บซีพีสูตรทุกคนว่าชื่อทางทางเราทางไทยทั้งตางประเทศเด้อน้องพ่อพี่น้องเอวกับบอฟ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 กับตงวันจิ้นของสมพรรอ่ากับทางนาสบายดีเด้อน้าบอฟิโรเวกับบอฟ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 กับน้องมีนาเนาะตอนนี้อยู่ที่ตลาดเซนูพม่นโมตลาดพม่นตลาดเนาะอยู่แคมทางพี่น้อง แต่ว่าอยู่ที่เซนุตอนนี้ก็ได้เนาะคือเมื่อนวานน้องภพน้องทั้งบูจิตเนี่ยได้รับทางขอความเนาะขนส่งมาบอกว่ามีโค้งเนาะมาหอดบนทางขนส่งน้องภพน้องเลยทั้งบูจิตเองไปเลยพาพาน้องมินามารับเอาจะเอาเอานะไรฮักด้วยบูจิตส่งไปไหนเจ้วล่ะ นี <OR> ่ชุงแพร่ตีดีนรบพิรองก็คือเป็นโองที่ว่าทั้งแมงเก้วดถุทพิเศษรบพิรงเลยคือไม่เก้วดถุงพิเศษี่วนอยู่ทางขนาดารัฐมริกาแต่ว่าเพิ่อสร้างโครงมากนี่มาแต่ทังเวียงจันทร์รบพิรงก็คือเห็นรหัสโครงเนาะประชุมมาให้ประชุมวิจตรคุหา แล้วก็ไปรุ่นเบิ้งเนาะพ่อพี่น้องไว้ว่าอมสิมาฮอดมันนี่บอลแล้วก็บอมน,นี่คือทั้งบรจิตแล้วก็มมทั้ทงน้องมิน,าน่าหนีหูอยู่ว่าสิมเม,มนว่าเมนียังเนาะอ่าอ่านั่นแหละแมนคือมืองแรงเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวทั้งบรจิตกับทั้งน้องมิน,าน่าเดี๋ยวสีพากันแกะอ่าผมอ่าอยู่ที่เฮือดเนาะแต่ว่ามืนนาอัอนี้กลับไปเบิ่งก้นเพราะวา่ามันติดทั้งใดเพราะว่านึ่งมากอะ sau cả nhân màu đã hiện được Để chim nó đã hiện tại đây phù đồng luôn vương kỳ đồng ý phòng qua chàng riêng cản nó sang men du thăng là america đồng ý xa america nó phù chào khán vào nó ok bye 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 คือสีประมาณนี้พี่น้องเไปอยู่ที่เข้มทางเนาะนี่กันคือสีประมาณนี้เราพอ่น้องอยู่ในส่วนบรรยากาศตอนสีมุ่งเนาะสีเข้ามุ่งนี่และไปทั้งตรงมีนะไปเบิ้งให้ทั้งนน่าทั้งลานเพิ่นเบิ้งเด้อเอาของมาเท้หรือโบหรือว่ายังไม่ทันมาเนาะพอพี่น้องไปเห็นิ่วนต่างมาให้เบิ้งเออนี่เลยคือตรงนี้เห็นป่ะจะไปชักเหร

ไปเลยเลยมั้งอะไรไปจะมาได้มั้งเราอ่านหยอกจโอเคเพนหายูจิตคือสีดคือสีมาแล้วเโหลายนาะเนาะของ luôn bần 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 đó, đó. À. cùng mai <laughs> tới bần bần đấy đó lên yeah. <laughs> <Điều này> xuống... <laughs> quá hả à? ừ. chắc này thấy <laughs> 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 แต่ตีวนี้ก็ตัวเงี้ยพี่น้อยที่สุดต้องไปเกะแล้วนะตอนตอนเลงเกะตัวแซปพอดีอย่าลืมว่าอย่าลืมตัวแล้วเนาะต้องทวงแล้เนาะตัเบิงเบิงเเนเียมา

เอ้ยจะฮู้จังได๋จารนะเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเอ้าพี่น้องเอ้ยตอนใดก็ตอนแงเนาะหรือว่ามื้อฮอดบ้านเดี๋ยวเฮาเฮาสิแกะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสิแม่นอีหยังเนาะแต่ว่าเป็นจังได๋อันนี้ดีใจหลายเนาะเออดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเออตอมาพี่ก่อนเนาะ่พี่น้องว่าแล้วก็คือทางมาน่แม่แก้วดีคุณพิเพชเนาะอ่าเพิ่นก็ตั้งจิตตั้งใจดีเด้อพี่น้องเอ้ย กาดีใจที่แบบว่าเพิ่นแบบว่าอ่าจังใดกา,ายไล่รับของในเด้อเอมเด้อได้รับของแล้วจังใดกาขอบุญขอบุณเมเดลายคุณลายมือเล้งเนาะอ่าเดี๋ยวทั้งลูกกับทั้งกนาน้องมีนาเดี๋ยวสิพา,ากันอ่าไปแก้เบื้องให้ทั้งพ่อแม่พี่น้องรุ่นเบื้องว่าซีเมนอ,อีหยังเนาะเออเบื้องเบื้องใช้หุ่นบอลน,นึงโอเคแล้วเอ็นเอ็นเอ็สองสามโอเคไล่แหละเนาะพ่อพี่น้องอเ ตัดภามาบันี uh, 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 ่ก็หอดเฮือนดิบร้อแน่เราพี่้อเลยนั่นแหละี่นเรงเคยหอดเฮือนดิบร้อยีกตัดภามาบันฑิกะแต่แม่เป็นจะั้จะนั่งไปไหสบายแต่นั่งรถแม่บเป็นยังกนั่งนนี่นั่งรถข้าตมาเลยน่โอชิมะอยทเมียพอนั่งรถเนางนั่นแหละตามคำที่ว่าเาบวไหเนาะพามา่อกันอยู่ที่เพือนบันี้ ก็เมื่อนั้นนะเมื่อเว้นนี่นอยู่เมื่อนั้นมื่อเว้นเนาะตอนสามโมงสี่โมงเนาะคือไปรับของอยู่ล่างรับของอยู่ล่างมันเแต่ชิมาแกะและบันมาเบ่งนั่กันเนี่ยนเป็นยังเนาะยังนี่จะทวงทำไมมาอยังนี่คำพูดเลื่องเพอว่าอะไดีมากดีมากกัวถ้าดันีนทีกไทยดีเอา่าคนเนี่ยนาเอ มีอ่าบอลส่งี supplies, like ่อนุสิทธิ์น huh ้องพี uh ่รองในสคาเซโนผู้ห uh, uh ักหนึ uh ่คือบาจิตเนาะบัโทรบาจิตน้ำแน่อ่าผู้ช่งเพิ่นน้ำพ่อมเนาะเอ้าวจะในกาเป็นทงเป็นไทยทัก็เชื่อเลยนี่เนาะคืออันนี้แหละคือทางเมย์เพิ่นเมย์เกียวดีคุณพิเภกเนาะอ่าเพิ่นอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่าของนี่อย่างนี้เนาะอืมแต่ว่าของนี่ของอยู่เวียงจันทร์เลยของนี่เพิ่นสั่งมาเพิ่นสั่งมาได้ละ อ่าเป็นพาตาโอ้พาดตาที่พันตัดเนาะพ่บ่ายก่งเลยันช่างเนาะพันช่างอยู่ที่เวียงจันทน์พ่บ่าวเกะลูทานนองนะอ่ารัตางไหมรัตาใส่กะของไาคนแกะเนาะ้าแกะนี่แกะนี่้เจบานน่บานนี้แบบมันเธอที่มีประโยชน์ด้วมีประโยชน์ปะเอเนาะมันเป็ถุงจกะยัง่จินหูแล้วโอ้ม่จินหูวอีกแล้วเรากับท่านนองีนานี่ mẹ cái nhà mua hồ đấy mua đấy à, ba ba xì đen oh. à, wow. à, oh. <laughs> à, đi mua chi ba xì dùng phu ờ con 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 nhà này để bên mua luôn đi bò, <laughs> đây, cái đây đi vương à mua là phân út đây mình cái này nó สบายดีดูสบายดีโอเคเอากองพยสั่งสมมาตรทางวีจงจณ์ตัวนี้เมย์อยู่สหรัฐเนาะอ่าเป็นซังหยเออไปลลยปด้หนอพ่อพี่นอ่าได้แต่พอก็เม่บนบนเนกระิกออ้ยังไงอ้าเอาเาันั้นน่ ซิี่ออันนี้สิเป็นสินกับเสื้อแน่เลยวเพิ่นให้ตัดเนาะเออโเก็บมาานี่มันมันชุดยังนีเนาะโอ้เนสุดแบเทําไมบ่เพราะว่านี่พ่อแม่นี่ได้นุ่งห่เสื้อไปนินี่บ่แกิเก่ อันงัมาทำในเล้วเนาะมีทีเป็นเสื้อนะโอ้แต่ว่าเพื่นยังมาทำในตับมาทเนเป็นชุดแดงเนาะเราตอเตนออมาตงเตะาัวเปลี่ยน้ตเพ่อนคุณชื่ว่าคือเปลน่นสเดอะมันแเะมันมาเห็นยิบใหม่โอ้โอเคยิบเสือแดโอ้แบบนี้เลยเนาะเทชุดแต่งนะาจ่ยังไงเอ้าคือแจ็คเลนีเนี่ย บนเลยแล้วแต่สุดแตงันเนี้จะเป็นผ้าที่ว่าเขาหยิบเสื้อน้อเสือเสือพี่น้องเข่าอีวะเข่าอีวพี่น้องแขนแขนเขนอีว่พ่ขึ้นกันอีวนี่น้องอยูแล้วผไม่แผลวะคือาเห็น่นส่งแผลอยู่เอ้าชื่อแบบนี่เป็นแน

นั่นเท่เท่ไปเดียวของลูกด้ยสิลูกไปเชียรกันเาะคือกันนะของลูกคือบูมี่เฉยเปขเขาบูมีมากเลเอาไปพอดีมันจะมีความเงยชุด้เังงโอ๊ย ในชุดของลูกชายเด้อของลูกสาวแต่ว่าของนั้นลูกชายเนี่ยเดี๋ยวชื่อใหม่ก็ได้นะเพราะยังไงเนี่ยเพราะจิตกันมากหย่อนแม่ทงพ่อเพรานั่นเันทอดทรัพยนี่ชุดเดียวห้องผู้หญิงกับห้องผู้ชายแบบเดียวนะสีเดียวกันเลยเนาะใช่ค่ะนี่ยช่างชายพ่อชายชมพูอ่องต้องเนาะเป็นสีชมพูเลยเพราะแต่งนะเพราะแต่งชีวิตแบบยึดถือไม่กระเทาอ๋อขากลอนนอตัยไหม เลยแต่งานเอาอันนั้นบอกขออนุานนําเนาะพี่น้องคือท่านคะถ้าพอเราเห็นรูปจ้บอกเจ้าสาวไปว่าถือไม่เท่าแต่ว่าใกล้กันกับบรราเจ้าสาวชีนี่เนกันคือนเจ้าสาวชุดอนาอ่าชุดคนห่งคนมีเนาะแบบนั้นน่ะนะเพิ่นว่าคือราชุดของแบบพระเจ้าเพิ่นน่ะนะบอกขนุาพี่น้องเลยเออสชพูอตังโอ้พี่น้องเอ้ย เป็นชิ้นเนาะที่ว่าทงแม่เพิ่นส่งมาให้เพี่น้องส่งมาให้เบิ่งทีแรกน่ะอยู่ในคลิปอยู่ในหน้า Facebook แล้กะเพิ่นเพิ่นบอกว่าเว้าจิตเนาะาน้องมีนางามบ่หั่นน่ะว่าโอ้งามแท้เนาะมันสดำสงามแน่เนาะสีนแบบนันน่ะนะอืมนั่นเป็นสีชมพูแบบสีชมพูอ่อนแบบ มันออกแบบชิ้นใหญ่เนาะมันบ่เอาเอาแบบชิ้นชมเนาะแม่นบ่ชิ้นเนาะโดยมชกเนี่ยนชกชิ้นชอือ้วได้มีแต่ว่าลองลองตัดลองนี้เบิ่งอ่สิเป็นจังได๋อันนี้เพราะว่าตอนนี้เฮายังบ่ฮู้เนาะเวลาเวลาเฮานุ่มก่อนได้ล่ะเฮาจะจักอ่าแต่ว่าอันนี้กอาบอืบ่เราต้องต้องไปตัดอยู่บนบนบเจ้าบ่าวตัดอยู่ไสเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่นแหละจังหวัด ทั้งนาบอตาทั้งเมย์เพิ่นบอกว่าให้ทั้งนาสามีส, Gore, สามีพาไปปีกายนี่นะทั้งสามีเพิ่นไปตัน hmm. ยิบเจ้าเป็นต anyway> ah, ันยิปแม่แบบนี้แหละบอต้าบอ้าสามีเคือปีกายนี่นะคือทั้งเมย์เพิ่นกระพังเพินมาให้ทั้งสามีเพิ่นนัดไปตัดเองตัวนี้แท้ชืน้องีนีบัดอยู่ในรอบทั้งบอจิตกับทั้งน้องมีนะยแบบนี้โดยเนาะอันนี้นะทำเพิ่นทั้งเมย์เพิ่นกระทำตกลงมือใดกันแท้ตกลงมือใดกันแท้มือใดกันแท้เนี่ย

อัเห็นมัน้งแต่จะมีหน้าในใจมีหน้าเนาะอันเสื้อแล้ะกันเป็นโบโบวิจิตมันจะงามเนาะอันนี้น่ะชุดเลยแต่ว่าผูกมัดได้งอ่าเปมีหน้ามีหน้ามัดเป็นโบเทีแบบมันอ๋อจะมั้งชุดเดรแต่้องเอาแบบเป็นโบใช่ไหมชุดเจ้าสาวเนาะเป็นดรสเหรอเห็นไหมเจ้าสาวมันจะผัดละแม่ใส่เอาเม่สี่บวิจิตเดรส

พี่โม่เร็วเทสนยยัง่ทันเร็วได้นิม่บอกเข่ามาเออไม่บอกใเข่ามาเนาะนอนอยู่ดีดีพุกินีต้องบึงกวได้เนาะบานี้กันกมาบ่งีิน้องเลยอันนี้คือดีใจทั้งแม่ทั้งแม่เพิ่งมาตกลงมือไดกันแทดูเอยตกลงมื่อใดกันแทตัวผ่านี่มันอยันอันไว

For me, kêu khóc, and you know, uh, phân phát vào thanh Phần phát lo hóc. Nancy, nancy, tay vào, yak, bong bong, dạy nó, chồng nó, dạy cái gì, mhm, dạy cái gì, mhm, sĩ nó, dạy cái gì, mhm, dạy nó, dạy cái gì, mhm, dạy cái gì, mhm, dạy nó, dạy cái gì, mhm, nó, dạy cái gì, mhm, dạy cái gì, mhm, dạy cái gì, mhm, dạy bong, dạy nó, mhm, dạy cái gì, mhm, nó, มีแต่บทบันทึกนั่นซื้อต้องบังกันนนอ่าปงนยืนวันที่8มื้อว่ามื้อนั้นวันที่8เนาะมันน่ะเนาะเออเดือน11เนาะเอ้ยเดือน12เนาะเน12บ่อืมแม่นบ่นเน12รเนือนเนาะมื้อนั้นนี่เพิ่นดให้เบิ่งมื้อนั้นนี่เนาะแต่ว่ามื้อนั้นนี่บ่มีบ บ่มีเพิ่นบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าพัดเดือนนั่นนี่แต่ว่าเพิ่นบอกจะซื้อเดือนสี่แต่มาได้แต่มาได้ไหแกันงยแบบนั้นกินอันได้แหละมาบอกโอ้เดือนสี่ดิคือบ่เหมืนเดือนสี่สากลเลยเนาะเป็นเดือนสี่ละเือนสี่ละแต่ชิบยู่ในประมาณเดือนแดกของสากลเนาะเดือนสี่ละหรือมันจบไปคนแล้วเอ่อชิบยู่ในประมาณเดือนแดืเดือนสามเดือนสามสามสากล น่าสิอยู่ในประมาณเดือน3สากลเด้อเนาะพ่อพี่น้องเดือนนี้เดือนที่2เนาะเดือน2 1 2 3นี่3เดือนพี่น้องเด้าว่นบ่นบ่มันบ่ได้เาก็บ่ได้ก็คือคือว่าแบบรจงบัชเชื่อบทางแม่เพิ่นมเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วมันบ่ได้บ่มี โอ้ยเนาะบ่ได้เครื่องเตรียมมาให้เลยแม่นขนาดว่าทางลูกๆยังหาเงินหาคําบ่ได้เลยพี่น้องอ่าแม่เพิ่นก็ยังว่าดุดงามๆให้ลูกเต้าได้นุ่งนะอมือเข้าไปบ่ค่อยมีคียังบ่ได้ยาลังยังดูเงิน10ล้านกับคําอ่า1บาทกับ1สึอโ mua xong tôi à thì bà thì và chị chị phải nhanh nhàng nó no. ừ. thì bà bắt chụp ảnh thì cả nhanh vô vì rồi người nhanh mới thân đây nhàng cô bà à bớt phải này là xuồn ho mò phần mới nản lẹp à bà này cả ho cả cầm đăng à, tăng tôn mày cô bà hải mai này nhanh mua được thêm đến gì nó nhàng đấy nó à tay mười mười ho khổ nhàng này rồi Ta... mình ra khốn. ประมาณเดือน3สากลเด้อนะพ่อพี่น้องจะเป็นเมื่อนะเมื่อแต่งเพิ่นพัดไว้ให้เนาะบอให้อืมาเท่านั้นจอืมถ้าเป็นเดือนอีกพอบัดนี้เดือนเดือน5เพิ่นบอกด5สากลบ่จังแงได้เดือนเนาะเดือนอถ้าสมมุติว่าเดือนเดือนหาเดือน3สากลเดือน3สากลเฮาหาบ่ทัเด้อะบ่ได้โ้ยโโก่อนแม่นบ่ มันเจาะมันบอกจาเห็นหน้ามันปีนามนบอเจอเห็หน้าเนเาะเงียบปแล้วมันเออว่ดท่านในแงท่านด้เดือนชีเดือชีลาห้องนี้แล้วชีลานมาท่านก็คือให้ท่านภายในเดือนชาจะอ่าอ่นว่าเดือนช้าตจะโอ้ยน้อบอพี่ทำเลยเห็นชุดงามง่ามมนี่ก็อยากให้นีไม่ไววอยู่น้องบอกพี่อำแต่ว่าใช่ชุดงามง่ายเลยใช้ชุดงามงาแต่ว่งามอยู่ได้ละ สิตังต้งคิดตั้งใจอ,อยู่แต่พยายามเลยกต่ที่จะได้ซะกอ่าชีพอย่างงามอยู่เนาะแต่ว่ามันมันลายเกินไปจะยันหาหมบทันอ่าแต่ว่าเอาแต่ชีอ่าหาไปเรื่อยๆเนาะอ่าไปเรื่อยๆอันนี้เราจะลองพักดูพักไปดูพักก่อนขัดจวงใส่เพราะเสือใช่นี่เนาะเพื่อขัดสิตัดอีกเพื่อตัดอีกเนาะ,ะเพื่อตัดหัวข้อ โอ้บักใหญ่ๆบ่พอบ่บ่ดึงเฮาเพิ่นเพิ่นยิบลงไบ่ได้ก็คือทางอ่าแม่เพิ่นเนาะอ่าบอกว่าสิให้ทางอ่าน้องเมลานี่อ่าวนทาง่สามีเพิ่นปตัอืมไปแทกเบิ่งให้ไก่งานก่อนบ่าไปช่วยูอ๋อกเบิ่งก่อนได้ไก่งานก่อนก็ได้เนาะอืมเอาไปห้างสมมุว่ามีตดตอนนี

เอ๋อคือส enfin ิประมาณนี้เบิ่งรู้หาสิบห้านาทีแล้วสอนที่ว่าเราอยู่เพื่อนนี่ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวทั้งบริจิตเนาะงพ่อพี่น้องก็คือสิได้อ่าจุบกลไปก่อนอ่าเนื่องจาได้ให้งทางโนมินากับนายแม่เพิ่นเท็่อยู่หิ่งหินเนาะยังไม่ได้กินข้าวแดงได้พี่น้องก็คือสําหรับมื้อนี้เนาะงพ่อพี่น้องทั้งบริจิตเองเนาะอ่ากับทางน้องมินาก็ทราบงอ่าใจหลายเนาะงพ่อพี่น้องเพราะว่าคือทางนาแม่เพิ่นนี่ก็ อยากให้เนาะาทั้งลูกๆได้ใส่เสื้องามๆเนาะพี่น้องมื้อวันพิเศษเนาะมื้อที่ไปว่าอ่าเนาะพี่น้องบ่เองก็คิดอยู่พี่น้องอยากอยากอนมื้อนั้นอ่าจากนี้มื้อนั้นคือกันกับมูอยู่ห่นนะแต่กอ่ายังบอมือที่ว่ามือเทบ่ได้เนาะมีแต่ว่า เเล้วเดนซีเดนลาวแต่ว่าตกอยู่ในเดือน3สากลเด้อนาก็เป็นชาอเดือนชาเดือน3สากลเด้อพี่น้องเดนมันไปก่อนเดือนสากลนี้นั่นแหละเองกันมีแต่ว่าอ่าสิเก็บไว้เนาะทั้งน้องาก็เก็บไว้เก็บไว้หางงนหาเงินทันแล้วก็ใกล้อนมื้ออ่ามื้องาน ใช่ทั้งน้องมีนากับทั้งน้องมีทั้งจอมีเพิ่นอ่าพากันไปตรงไปิดตั้งไว้คาบาชิพ่อนัดงไว้นั่นแหละพี่น้องเว้อันนี้คือคือแบบโอ้น้องอ่าเพิ่นกอ่าตั้งใจดีเนาะตั้งใจตั้งใจอ่าฝากมาให้ขนาดเพิ่นอยู่ทั้งสหรัฐคุณได้ไหมเอ้ยเพิ่นยังประสานงานอยู่กับบรรดาเวียงจันทร์ อีกคนสั่งไปออนไลน์วันนึงเนี่ยน่าจะเป็นออนไลน์บางอย่างสินี้มันตั้งแต่ได้น้ตสินี้แล้วเนาะง่ายนะง่ายไหมวะไม่แต่ว่าแผลนี่ใส่แบบนี้เลยว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่าคิดอืมอ่าีแต่ว่าอ่าต้องเบิ่งก่อนอ่ามีแต่ว่าต้องลองเบิ่งก่อนแล้วอ่าสิเป็ียนจากในก็ได้นแตว่าคนน้อยต้องไปใส่แผลใหญ่มันหัวเข่ากันก่เลนั่นแหละน้องพ่อพี่ต้องเห็นมีแต่ว่าคือมีสายสมาร์ใช้มีดเลยเออ นั่นแหละสีสวยไหมสีพอเท่าได้หรือเปล่านั่นแหละใช่นั่นแหละพระเจ้าชีวิตพระดีเนาะคือคือพระเจ้าอยู่หัวคุณพ่อนะเห็นเจ้าสสาวงามเนาะตอนนั้นก็ได้เอ๋อมีแต่ว่าอันนี้กัชุดน้องพ่อพี่น้องสีเป็นจังไหมจังใดอ่าแตมีแต่ว่าสีพากันดองนุ่งเบิ่งก่อนพากันตัดเบิ่งก่อนอ่าได้แก่สีนุ่งกับพ่อพี่น้องเบิ่งเนาะ ได้การศึกษน้องเี่ยมตับเมอุที่ว่าเป็นผักมาให้หนุ่มหญิงบึงตี๋หนุ่มหญิงบึงเล่นเมืองฮานเตงผู้แรกจังเดยก็คือว่าเด้อน้องพี่น้องเอ๋ยขอกราบขอบคุณเนาะทั้งแม่เนาะทั้งน้องมีนางมี่อย่างที่บอกแล้วก็ขอบคุณทั้งแม่เพื่อนหลายหเด้อเนาะโดยมินานขอบคุณอาทั้งแม่แล้วก็ให้เพป็นอยู่ดีมีเฮสุขภาพเข้มแข็ง ปีใหม่นี่ก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปเด้อเือซะถือซะเถอะปีนี้เราเนี่ยจ้าเด็กก็เปลี่ยนการร่างแจงให้ทั้ง่าบจิตเลยเด้อเราพอพี่น้องเอียเข้ามาแล้วก็จะเพา่มกรขังโฆษณาเด้อเนาะนั่นแหละเราพอพี่น้องเอียคือได้ไดของบจิตเนาะเพื่อเอามาใส่ใจในครอบในครัวในงานในงานน้ำเนี่ยเราพอพี่น้อ้เราเนี่ย่าช่วยกันอ่าเฮ็ดคลิปอ่าให้มันนาน ไในลายให้ทาง FC เอฟซีในเบิ่งได้ชมกันเนาะก็รสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบุญคุกคุณทั้งพ่อแมอ FC, นะ่พี่น้องเอฟซีเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก,ก็กราบขอโทษขออภัยน้ำได้ขอให้ทั้งแม่อ่าแก้วดีคุณพี่เพชรอ่าจนยูดีนะพี่แห้งครักเพีงลูกก็ขอหักแห้งแบบนี้ตลอดไปเด้นะอเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องพร้อมเนาะโอเคพีพ่น้องก็รสำหรับคลิปนี้ทั้งพ่อและแม่แนละก็ทั้งน้องมีนาบริจิตเองนะขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทั้งพ่อแม่พี่น้องเอฟซียูดีพีนะ่แหง แล้วคลิปนี้ทั้งมูจิตแล้กลวขอบครอบครัวขอลกาวคำว่าสบายดีอดโอเคพี่น้องเลยเด้อเนาะโอเคพี่น้อง